สวัสดีครับอันนี้เราจะมา ดูมะพร้าวนะครับที่สั่งมาจาก เพจมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ ก็สั่งมาชุดครั้งก่อนชุดแรกแล้วก็โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับก็คือ ไม่เสียหายมากมายนะครับ ก็มีใบหักงอบ้างนะครับ ต้นสองต้นครับงอหักที่แต่ก็ไม่เสียหาย ก็เลยสั่งเพิ่มเติมเตรียมปลูกนะครับ มาอีก นะครับสี่สิบต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มะพร้าวที่สั่งมาจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ว่าดูสภาพกล่องแล้วเหมือนเย็นๆอยู่ฮะเย็นมาก ก็เป็น พันธุ์น้ำหอมก้นจีบอยู่นะครับ พันน้ำหอมบ้านแพ้วก้นจีบนะครับ ต้นนี้ก็ดูเย็นไปหน่อยหนึ่งครับ นี่ก็มีหักหักงอหน่อยหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงในอนาคตหรือเปล่าผม ก็เป็นก็มีรากออกมาด้วยนะนิดนึงครับ เป็นพันก้นจีบเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าดู ถ้าดูว่ามะพร้าวน้ำหอม พันเตี้ยหรือไม่เตี้ยหรืออะไรนี่ก็ให้ดูที่ก้นด้วยนะครับก้นจีบถ้าเป็นก้นจีบก็คือเป็นน้ำหอมพันแท้อยู่ครับ ก็โอเคอยู่ครับแต่ว่า ปลายจะงอนิดนึง มีรากออกมาด้วย ต้องทำใจเลยครับสั่งถ้าสั่งระบบออนไลน์นี่ต้องทำใจเลยครับเรื่องเรื่องของ สภาพสินค้านะครับ แล้วก็วิธีสังเกตนะครับเขาก็แนะนำมานะครับว่าถ้าเป็นสีเขียว ถ้าโคนเขียวนี้ก็คือเป็นพันธุ์ น้ำหอมพันธุ์แท้นะครับ ถ้าเป็นโคนสีเขียวนะ แล้วก็ดูที่ก้นครับถ้าเป็นก้นจีบเป็นก้นที่มันแบบจีบเนี้ยก็ เชื่อได้ว่าเป็นพันธุ์เตี้ยแท้นะครับ ครับต้น ความประมาณสามสิบห้าเซนนะครับ อันนี้สั่งมาจากเพจน้ำพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ ก็ น่าจะโอเคอยู่นะครับ ผมว่ามองดูแล้วนะครับ น่าจะโอเคอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูอีกนะครับสามปีจะเป็นยังไงนะครับ บอกว่าสามปีนี้ก็ให้ผลนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลด้วยครับสามปีสี่ปี นะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมนะครับ ก็โดยโดยรวมแล้วก็ โอเคอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้อง ยอมรับนะครับ อาจจะมี อ่าเยินไปบ้างนะครับ ใบอะไรบ้าง แต่ก็ผมลองสั่งดูครั้งที่สองนี้ก็ พอใช้ได้อยู่นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมครับ สวัสดีครับ